เป็นเย็นของวันที่ 16 มกราคม 2518 เนาะ บรรยากาศที่สถานีรถไฟกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เรากำลังจะขึ้นรถไฟเพื่อไป กลับสุรินทร์เนาะ
Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates you choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
จากสถานีกระสังไปเรื่อยอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีสุรินทร์สถานีที่ครับเป็นสถานีต่อไปครับ
Attention please, welcome to Krasang Station.
บรรยากาศขากลับเพื่อนนั่งรถไฟกลับสุรินทร์เนาะจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ เราจะกลับสุรินทร์เนาะช่วง1 ทุ่มกว่าเพื่อน1 ทุ่ม 40 นาที บรรยากาศบนรถไฟเนาะ เรากำลังลงจากรถไฟเนาะตอนนี้เพื่อน เรากำลังลง เดี๋ยวเราจะเดินลงไป
Appreciate you choosing our service and look forward to seeing you again. Thank you.
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสุรินทร์แล้วเนาะเพื่อน บรรยากาศ ที่สถานีสุรินทร์เนาะสถานีรถไฟ เราลงจากรถเสร็จแล้วก็จะเดินไป ตรงข้างหน้าสถานีแล้วก็จะเดินไปที่ห้องพักเนาะ เราเปิดห้องไว้แล้วเพื่อน เดี๋ยวเราเดินทาง ไปเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ